สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้านี้คุณตาพามาชมต้นไม้มงคล อีกชนิดหนึ่งที่มีความสวยสดงดงาม ไม่แพ้ต้นไม้ชนิดอื่นเห็นบ่นี่ นี่คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทย นี่คือต้นออกพรรษาเห็นไหมนี่ สวยงามสีเหลืองเป็นตะแพงนะ แจ่มจรัสเจิดจ้าเห็นไหมสมเป็นต้นไม้มงคลแท้จริง มีกลิ่นหอมพร้อมไหนนี่เห็นบ่ สูตรเบิ่งนี่มีกลิ่นหอมโอ้หอม ต้นออกพรรษานี่เนาะ เป็นไม้มงคลสีเหลือง ปลูกไว้ที่ไหน ก็จะเป็นมงคลที่นั่น และยังเป็นต้นไม้ เขาเรียกว่าประดับสวยงามเนาะบางคนนี่ ปลูกไว้แล้วก็เอาไป ถวายพระนะไปถวายพระ ตัดเอายอดเขาที่มีก้านดอกนี่รวมๆกันมันเป็นดอกสีเหลืองงามเอาไปถวายพระนะ บางคนเอาไปถวายพระ บางคน เอาไปขาย ตัดเอาไปขายอยู่ตลาดก็มีนะบางคนเอาตัดไปขายที่ตลาดโอ้ เป็นเงินเป็นทองบอกคุณตาวิถีไทยเป็นเงินเป็นทองนะเพราะว่าต้น ออกพรรษานี้ เวลาที่เอาไปขายที่ตลาดก็จะมีคนซื้อนะซื้อเอาไปเพื่อไป ถวายพระ หรือว่าเอาไปประดับ สถานที่ต่างๆก็สวยงามนะเป็นต้นไม้เป็นดอกไม้มงคล และคุณครู และยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศเวลาที่เอาไปไว้อยู่ใสนี่ นะเขาก็จะมีออกซิเจน ตลบอบอวนไปด้วยบ่แม่นแต่กลิ่นหอมอย่างเดียวนะ มีออกซิเจนตลบอบอวนไปด้วยแล้วเขาก็จะคลายออกซิเจนออกมา มันเป็นก๊าซที่ร่างกายเราต้องการ ทีนี้เวลาที่เรา อยู่ใกล้ๆเขาเนี่ยก็สิรู้สึกสดชื่นนะต้นออกพรรษา และคุณครู ยังเอาต้นออกพรรษานี่มาใช้บูรณาการกับการเรียนการสอน เวลาที่ สอนวิทยาศาสตร์ ครูก็เอาต้นออกพรรษานี่มาให้นักเรียนได้ฝึกวาดได้ฝึกระบายสีนะ นักเรียนชอบมากเพราะเป็นวิชาที่ชอบอยู่แล้วศิลปะนี่นะเป็นวิชาที่ชอบอยู่แล้ว ยิ่งเอาต้นออกพรรษามาให้วาดได้เขียนได้ใช้ภูกันได้ตะไวดินสอนี่ แห้งคักนะแห้งคัก บ่มีขาด ชั่วโมงนี้ไม่มีขาด มาเต็ม เช็คชื่อมาครับ มาค่ะ มาครับ มาค่ะนะ ในระดับมหาลัย อาจารย์ก็ให้นิสิตนักศึกษาไปสืบค้นหาข้อมูลนะ พวกเธอไปหาข้อมูลมาสิ ประวัติความเป็นมา ต้นออกพรรษามีประวัติความเป็นมาอย่างไร ใครนะที่เอาเข้ามาหรือเป็นต้นไม้ของประเทศไทยอยู่แล้ว เป็นต้นไม้พื้นถิ่น คืออยู่ในป่า อยู่ในเขายังก็มีหวานเถาะไป คันว่าเป็นต้นไม้พื้นถิ่นนี่บ่ได้ปลูกได้หา ก็มีขึ้นเองตามธรรมชาติ เหมือนดอกกระเจียว บ้านเฮา อีสานบ้านเฮา อันนี้ก็เป็นต้น เวลาที่ถึงหน้างานออกพรรษามาก็สิเริ่มออกดอกแทงช่อแทงขึ้นต้นออกดอกนะ เวลาที่บ่มีเทศกาลหยังก็ล่มไปอยู่ในดินในหยังไป ประวัติความเป็นมาอย่างไรพวกเธอไปรวบรวมมา และก็ลงใน YouTube ใน Facebook Google เพจ เว็บไซต์ ใครที่อยากได้ข้อมูลต้นออกพรรษาก็แค่มีโทรศัพท์มือถือ มีโน้ตบุ๊ก มีคอมพิวเตอร์ แล้วก็เอาไปนะ แล้วก็ถ้าอยากได้ก็ทักแชทเข้ามาซื้อเลยนะ มีขายไหมคะ พวกเธอก็ขายเลยนะ เพราะว่านี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ ต้นไม้เศรษฐกิจ ต้นไม้แห่งการส่งเสริมอาชีพ บางคนบอกว่าปลูกออกต้นออกพรรษาสร้างอาชีพสร้างรายได้ เห็นบ่ เม็ดของเขานี่เวลาที่เจริญเติบโตแก่ตัวมามันก็สิดีดลงไปข้างล่าง ตกลงไปข้างล่าง ให้เกิดเป็นลูกน้อยๆ เป็นต้นน้อยๆ นี่เห็นบ่นี่ แล้วก็เกิดต้นขึ้นมาใหม่เรื่อย ก็แยกออก เอาไปขายบัดนี้ พอมันเจริญเติบโตขึ้นเนาะ ขายต้นดอกออกพรรษา มีกำไรมีรายได้ นอกจากนั้นต้นออกพรรษายังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ หลายคนไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ไปเยี่ยมคุณตาคุณยายนะ เอาต้นดอกออกพรรษาติดไม้ติดมือไป คุณยาย ผมซื้อต้นดอกออกพรรษามาฝากนะครับ เขากำลังแทงช่อดอกออกสวยเลยช่วงนี้ ยายเรายิ้มอย่างพอใจ ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆ ที่ยังมองเห็นคุณค่าของคนสูงอายุ คุณยายดีใจมากที่ได้ต้นดอก เสียงนกท่านผู้ชม ผู้อยู่เทิงคาคบไม้ผู้ นกเอี้ยง ว่าสงสัยนกเอี้ยง นกเอี้ยงกะย่าเนาะท่านผู้ชมเนาะ นกเอี้ยง ต้นดอกออกพรรษาสวยมาก มีเสน่ห์เมตตามหานิยม ขอบน้ำใจมากๆ นะ ว่าซั่น ยายเรา จริงๆ พวกเธอมาเยี่ยมยายเฉยๆ ก็ไม่ต้องมีอะไรก็ได้ ยายก็ดีใจขอบน้ำใจพวกเธอแล้วที่ไม่ทิ้งผู้สูงอายุอยู่คนเดียว นี่ยังมีของติดไม้ติดมือมา ยายปลื้มมาก เพิ่นว่า เอาละเนาะ สำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล <coughs> ขออภัยครับ ปกป้องและคุ้มครองท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และกะสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ ต้นออกพรรษาไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ ไม้เศรษฐกิจและสร้างรายได้ ไม้แห่งการเรียนรู้ และไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม